เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ DragonballZDokkanbattle อีกแล้วนะครับก็วันนี้จะมา รีวิวตัวละครต่อจากคลิปที่เมื่อวานที่ผ่านมาเลยก็คือคลิปของ Android21 อันนี้เป็น Android 16 แล้วเพราะว่าไอ้2ตัวนั้นเนี่ยมาได้ EZA พร้อมกันนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครจากภาค Fighter Z เหมือนกันนะคือต้องบอกก่อนว่า Android 16 ตัวนี้เนี่ยเป็น Android 16 ที่มาจากภาค Fighter Z เนาะก็แบบว่ายังไงอะ เหมือนแบบ ถูกชุบชีวิตมาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเพราะมันติดใน cat นี้ด้วยติดใน cat Resurrected Warrior ด้วยก็เลย อาจจะถูกให้มันแบบ ฟื้นคืนชีพมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมก็จำไม่ได้แล้วว่าภาค Fighter Z ทำไมถึงมี Android 16 มาอยู่ด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าช่างมันเถอะครับผมซึ่งก็จะมาดูดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้นะครับหลัง EZA จะเก่งขึ้นมาขนาดไหนแต่เดิมเนี่ยเป็นตัวละครที่ถึก เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนถือว่าถึกมีการ์ดมีอะไรให้ คือเรียกได้ว่าสมัยเมื่อก่อนนี่คือ Android 16 สีเขียวนี่คือเป็นรถถังแห่งทีม Android เลยก็ว่าได้นะคือมันโคตรถึกในสมัยก่อนแม่งถึกมากๆแต่ว่าพอเวลาผ่านไปการเวลาผ่านไปก็ค่อนข้างจะแบบความถึกก็คือเริ่มน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้มันจะกลับไปถึกขึ้น ชิงบัลลังก์เดิมได้หรือไม่เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมก็นะ สำหรับการปลดเส้นทางดาวลุงนะครับผม status ก็ประมาณนี้นะฮะ HP 17,000 ATK 16,000 Defense 11,000 แต่ถ้าความเป็นจริงเนี่ยถ้าใครไม่ได้ใส่ skill off อะไรมาเลยเนี่ย HP มันจะไม่ใช่ 17,000 นะมันจะอยู่ประมาณ 16,000 กว่าๆนะครับผมตรงนี้ ผมไปใส่ skill off บวก HP เพิ่มไงก็เลย มี HP ที่มากกว่าเดิมนิดหน่อยนะฮะ ความสามารถผู้นำเนี่ยนำให้กับ Super TQ ก็คือตัวละครตัวดีฝ่ายสีเขียวนะครับคีบวก3ทุกอย่างบวก 110% ฮะท่าไม้ตายนะครับ Hell Fat นะท่าไม้ตายในภาค Fighter Z ที่ทุกคนน่าจะรู้กันถ้าเคยเล่นเกมนั้นนะครับผม นะฮะก็จะเป็นการเพิ่ม ATK Defense 1 turn แบบ Greatly Raising ATK Defense ก็คือเป็นการเพิ่มแบบ 50% 1 turn แล้วก็ตี Supreme Damage นะครับผมอยากลองไปดูก่อนว่าแต่เดิมมันเพิ่มอะไรบ้างมันเพิ่มแค่ Defense โอเค ดังนั้นคือตอน EZA นี่คือจะได้ทั้ง ATK และ Defense เลยนะถือว่าเจ๋งนะฮะ Passive มา Passive มี ATK Defense ตั้งต้นให้ 100% นะครับผมแล้วก็ 16 จะได้รับDefense เพิ่ม 40% นะครับต่อจำนวนตัวละครในทีมของเราที่ติดใน cat Android ก็คือยิ่งมีเพื่อนเป็น Android เยอะเท่าไหร่เนี่ย 16 จะได้ Defense เด้งไป ตกต่อเพื่อน 1 ตัวที่เป็น Android เนี่ยตกต่อตัวละ 40% ดังนั้นคือแทบจะบังคับใช้ในทีมพวก Android เลยก็ว่าได้นะไม่งั้นมันจะไม่ถึกเต็มที่อะไรอย่างนั้นนะครับผมนั่นก็คือมันบวกให้สูงสุด Defense คือ 160% นะครับสูงมากๆนะครับแล้วก็ยังคงมีโอกาส High Chance ในการการ์ด Attack เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับตอนไม่ได้ EZA เลยมีโอกาส 50% ในการการ์ดมาให้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้คือเป็นการ บวก ATK เพิ่ม 16% นะครับ ต่อ1ครั้งให้เราทำการติดการ์ดนะก็คือเวลาการ์ดทำงานนี่คือจะบวก ATK เพิ่ม 16% ไปเรื่อยๆนะครับสูงสุดบวก ATK ถึง 80% จาก passive ตรงนี้นะครับผมก็คือต้อง ถ้าอยากให้มันได้ buff ATK จาก passive เต็มที่ต้องติดการ์ดไปก่อนประมาณ 5 ครั้ง จึงจะสามารถได้ buff ATK จาก passive ประมาณ 80% นะ ติดการ์ด 5 ครั้งโอกาสติด 50% ใช้ดวงนะ แต่ก็ได้อยู่นะ ถือว่าไม่ได้เก็บไม่น่าจะเก็บยากจนเกินไป 5 ครั้งนะครับผม ถ้าใครดวงดีแบบติดการ์ดแล้วล้วงแต่เริ่ม turn มาก็จะดีมากๆเลยนะ damage แบบขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็บวกกับว่าไม้ตายบวก ATK Defense 50% ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ ถ้าให้เดานี่คือตัวละครตัวนี้นี่หลัง EZA น่าจะมี damage ประมาณแบบถึงหลัก 3 ล้านได้อะไรเงี้ย3 ล้านแล้วก็ Defense 200,000 กว่าๆอะไรอย่างนั้นเลยนะ ผมว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ผมเดาเล่นๆไว้ก่อนนะครับผมลิงก์ผมไม่ได้อัพนะเสียดายนะครับเพราะว่าผมไม่นึกว่าจะได้ EZA นะครับผมแต่ Android21 นี่ผมอัพไว้นานแล้วก็เลยมีลิงก์ที่เยอะหน่อยนะครับผมนั่นแหละลิงก์ไม่ค่อยได้อัพนะเลเวล4เลเวล1อยู่เลยนะครับผมส่วน category มีอยู่ประมาณ4 cat น้อยมากนะครับมี Reselected Warrior Android Artificial Life Form แล้วก็ Crossover Crossover นี่อยู่เพราะว่าเป็นภาคจาก Fighter Z นั่นเองนะครับก็สามารถไปเล่นในพวกด่านฮีโร่ได้นะเผื่อใครแบบไม่ได้มีตัวละครฮีโร่แต่มีตัวละคร Fighter Z แทนก็ไปเล่นในด่านฮีโร่ได้ EZA Hero นะตรงนี้นะครับผมนั่นแหละ ซึ่ง cat น้อยขนาดนี้นะครับแทบบังคับใช้ในทีม Android เลยก็ว่าได้จริงๆนะไม่ Android ก็ Artificial Life Form มาแหละเพราะว่า Artificial Life Form ยังพอมีตัวละครใน Android อยู่บ้างไง ใช่ไหมล่ะ ส่วน cat อื่นๆ เช่น cat Crossover นี่คือตัวละคร Android ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ รวมไปถึง cat Resurrected Warrior ด้วยนะครับ ทีม Android ตัวละคร Android ในทีมนี้ไม่ค่อยจะมีเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็เลย 2 ทีมนี้อย่างทีม Artificial Life Form กับทีมของ Android เนี่ย จะเหมาะสุดสำหรับ 16 ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันเองจำเป็นต้องมีตัวละครใน Android ในทีมก่อน มันถึงจะถึกขึ้นมากๆนะครับผมดังนั้นก็คือตามนั้นแหละนะ ก็โอเค เดี๋ยวมาลอง test กันในด่านเกมยาวเลยแล้วกัน ว่ามันจะเก่งขนาดไหนสำหรับ 16 EZA สีเขียวจากภาค Fighter Z Hell yeah เอาละครับ เรามาลองดูดีกว่า Android16 จากภาค Fighter Z ในเกม Dokkanbattle มันจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียววะ นะฮะโผล่มาก็เจอเลย มา ลิงก์กับใครได้บ้างเนี่ย ผมไม่ได้ไปดูเลยนะว่า16 เนี่ยมันมี best duo เป็นใครบ้าง เพราะผมก็คิดว่าตัวมันเองก็ลิงก์กับใครในทีม Android น่าจะพอแบบมี 2-3 ลิงก์บ้างอะนะ อาจจะต้องลิงก์กับไอ้นี่อะผมว่าลิงก์กับตัวของ 16 ตัวนี้ที่เป็นแปลงร่างไปแล้ว น่าจะได้แบบ work สุดแล้ว แต่ว่าต้องรอแปลงร่าง นะไอ้16 LR ตัวเนี้ยสีเหลืองอะต้องรอแปลงร่างก่อนนะครับผม ซึ่งก็มา turn นี้นะครับมี double support นะครับ LR support ATK 40% 13 support ATK Defense 30% นะครับผมก็ 16 นี่คือน่าจะถึกใช้ได้ Defense เท่าไหร่ดูดิ เชดโด202,000 defense กูบอกเลยนะ แม่งโคตรถึก แม่งโคตรถึก 202,000 defense ตีเสร็จบวก ATK defense เพิ่ม 50% โอ้ my god คือแค่202,000 defense ให้ติดการ์ดมันถือว่าถึกมากๆแล้วนะฮะ ถ้าติดการ์ดนะ โอ้โห นี่ถือว่าแบบ กลับมาทวงบัลลังก์ตัวละครรถถังแห่งทีม Android เลยก็ว่าได้ ผมว่าใช่ นะ จากเมื่อก่อนที่ว่าแบบสมัยก่อนนะถือเป็นตัวละครที่โคตรถึกเลย แต่ว่าสมัยนี้นี่คือกลับมาถึกอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากห่างหายไปนาน ไม้ตายเข้ามาขอการ์ดดิ ถ้าการ์ดนี่คือยังไงก็ไม่เข้าผมบอกเลยนะครับ หลักสิบแน่นอนตรงนี้ การ์ดไม่เข้าบอกแล้วครับผม เอาเรื่องมากๆ2,400,000 damage ใช้ได้นะ เป็นตัวละครสายแบบ super tank ที่มี damage ขนาดเนี้ย และนี่คือยังไม่เต็มที่ของเขานะครับ อย่าลืมว่า damage เขาจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ต่อการติดการ์ดหนึ่งครั้ง นะฮะ ถือว่าน่าสนใจนะฮะ ติดการ์ดนี่คืออาจจะหมายถึงว่าต้องโดนโจมตีมาก่อนครั้งหนึ่งว่าวะเออ เหมือนมันจะเหมือนครับเหมือนจะเหมือนกับ passive ของโกฮัง ultimate สีเขียวอะที่ว่า โดนตีมาก่อนหนึ่งครั้งถึงเรียกว่าติดการ์ดอะไรเงี้ย อาจจะเป็นแนวเดียวกันเพราะเมื่อกี้ผมโดนตีดักหน้าเข้ามามันขึ้นเป็นรูป ATK บวกเข้าให้อะ แสดงว่าต้องโดนโจมตีมาทุก turn ใช่ไหมเออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องติดการ์ดแบบ high chance ด้วยนะครับผม นะ ถือว่าเปิดมาแบบเห็น first ครั้งแรกแบบ first time ครั้งแรก turn แรกอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกๆแบบแรกจริงๆ ตั้งแต่ turn แรกแล้วก็เล่นครั้งแรกเนี่ยถือว่า ดีดูดีขึ้นเยอะนะครับผม ในแง่ความถึกนี่คือเห็นได้ชัดเลย แต่ในแง่ ATK นี่คือยังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งเริ่ม turn นะครับ ต้องรอให้เขาเก็บ stack การ์ดไปก่อน เพราะว่าต้องรออ่ะเออ ไม่ใช่ว่าเปิดมา 16 จะสามารถโจมตีแรงตั้งแต่กำเนิดได้เลย ต้องรอเก็บความสามารถไปก่อนนะครับ คือถ้าเป็นในแง่ damage อ่ะ 16 ต้องรอเวลาก่อน แต่ถ้าเป็นในแง่ป้องกันเนี่ย เปิดมามันเอาเรื่องเลยนะครับผม เปิดมามันถึกยังไงก็ถึกอย่างนั้นไปเลย ตั้งแต่ turn แรกจน turn สุดท้ายไปเลย ในแง่ความถึกนะครับ แต่ว่าส่วนในแง่ damage ก็อย่างที่บอกไปแหละ ก็คือต้องรอ passive การ์ดทำงานครบ 5 ครั้งก่อน เมื่อกี้ 1 ครั้งแล้วนะครับ รอบนี้ เรามี support defense แบบมหาศาลก็คือ 17 MVP support defense 60%กูว่าแม่งถึกมากๆ 203,000 defense oh my god นี่มี support defense แค่ตัวเดียวนะเนี่ย เออ เพราะว่า LR ไม่ได้ buff support defense ให้ มัน buff แค่ ATK ให้ไง เออ คือถ้า 16 ยืนคู่ 17 นะ โอ้โห คือถ้าเกิดว่า 16 เขียวมันยืนคู่กับ 17 MVP อ่ะ โอ้โห มันเป็น turn ที่โคตรถึกเลยนะ คิดถึงเลยอ่ะ คิดถึงสมัยก่อนเลยที่ว่าเล่นทีม Android ทีมเนี้ย เออ มี 17 อยู่ในทีม Support Defense ให้ 16 อะไรอย่างนี้นะ นะเหมือนสมัยก่อนเลย แต่สมัยนี้นี่คือจะแรงขึ้นถึกขึ้นมากๆนะครับผม 2.5 ล้านแล้ว แต่ว่านี้ยังไม่ได้เก็บ passive รอบ2เลยนะ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าต้องโดนโจมตีมาก่อนถึงจะได้ ATK เพิ่มอีกนะครับผม คือถ้าคุณจะเอามาใช้ในแง่ป้องกันก็คุ้มมากแล้วเว้ย นะใช้ในแง่ป้องกันยังไงแม่งก็แบบถูกใจสายแท้งอะนะฮะ แล้ว damage ก็น่าจะทำถึงหลัก2ล้านกว่าๆได้สบายๆด้วย เพราะว่าที่เห็นมานี่คือเปิดมา turn แรกก็2ล้านกว่าแล้ว โดยที่ว่าแบบลิงก์ไม่ได้อัพเท่าไหร่นะครับผม แต่ถึงแม้จะอัพลิงก์เวล10มาก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีการบวก ATK ให้เยอะขนาดนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าลิงก์ Android ไม่ค่อยมีพวกลิงก์ damage หรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผม แต่ถ้าใครอยากจะอัพมาก็อัพก็ได้มันก็ดีแหละนะการอัพลิงก์นี่คือส่งผลดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม ทั้งถึกขึ้นทั้งแรงขึ้น นะ มาครับรอบนี้นะครับเราได้โดนการ์ดแล้วนะครับผมคือมันต้อง2อย่างต้องโดนตีมาก่อนแล้วก็ต้องติดการ์ดด้วย ซึ่งเป็นโอกาสในการการ์ดแค่ high chance ถ้าไม่ติดก็จบเหมือนกันนะครับ Defense 250,000 รอบนี้ oh my god มี support จาก18ตัวนี้ให้ไงแล้วก็17ด้วยนะครับผม แรงมากๆ support นะ Defense 250,000 นี่ยังการ์ดแล้วติด passive รอบ2ใช่ไหมตรงนี้รู้สึก รอบ3รอบ4เอ้ยมันเพิ่มเรื่อยๆต่อการโจมตีนี่หว่า3 ล้าน 3 damage แล้วเนี่ย oh my god แสดงว่าไม่ได้เก็บยากนี่หว่า การ์ดที่ว่านี่คือ คุณต้องติด high chance ก่อนเว้ยและคือคุณโดนตีมาเท่าไหร่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ buff ATK เพิ่มต่อครั้ง สูงสุดถึง5ครั้งเลยอะนะครับ นะเอาง่ายๆคือเหมือนโกฮัง ultimate นั่นแหละที่ว่าต้องโดนโจมตีมาทั้งที่ว่าติดการ์ดอยู่ถึงจะได้ passive ในการการ์ด นะ ซึ่งโกฮังโดนตีรอบเดียวมันติดมันจะได้ passive บวก ATK ไงแต่ว่า16เนี่ย ต้องโดนตีครบ5รอบนะครับซึ่งคุณสามารถโดนตี5รอบภายใน turn เดียวก็ได้เหมือนกันแต่ว่าคุณต้องติดการ์ดก่อนนะงั้นถือว่าทำ passive ATK บวกได้ง่ายเหมือนกัน พอดีว่าผมไปคิดผิดไงนึกว่าจะต้องโดนมาต่อ1 turn 1ครั้งอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ คุณสามารถติดการ์ดปุ๊บแล้วโดนโจมตีมา5ครั้งก็สามารถทำงาน passive ได้เต็มที่ตั้งแต่ turn แรกเลยก็ว่าได้นะครับผม ดังนั้นถือว่าเก็บ passive ได้ไม่ยากนะตรงนี้ นะครับเมื่อกี้ damage ได้เป็น3 ล้าน 3สำหรับตัวละครสาย super tank ขนาดเนี้ย แม่งมี defense ประมาณหลัก300,000กว่าติดการ์ดให้ damage ก็3ล้านอย่างเงี้ยสุดยอดมากจริงๆนะครับ แต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่าความเก่งของมันเนี่ยมันจะเก่งแค่ในทีมเฉพาะอย่างเช่นทีม Android แล้วก็ทีม Artificial Life Form ดังนั้น ก็ไม่ได้มีอะไรให้แบบไปลงเล่นแบบหลากหลายทีมมากขนาดนั้นนะครับแต่ในแง่ความเก่งในทีมนั้นๆเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับ ในแง่การป้องกันนี่คือแม่งคือที่สุดของทีมเลยก็ว่าได้นะเอาเข้าจริงนะ คือดีไม่ว่าดีนี่เปิดมา turn แรกก็ defense 300,000 กว่าก็อาจจะมีได้ถ้าเกิดว่าคุณไปอัพลิงก์มามี support เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่งแบบโคตรโคตรโหดอะการการ์ดเนี่ย มันทำให้มันสามารถป้องกันได้แบบดีมากๆอยู่แล้ว และคือบวกกับว่า defense ของเขาเองมันก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกเนี่ย มันแบบมันโคตรถึกเลยอะนะฮะ คือเอาง่ายๆว่าเป็นแบบโกฮัง ultimate ตอน stack ATK ไปแล้วประมาณ 2-3 ทีเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งเปิดมาตั้งแต่ turn แรกเลยอะหมายถึง 16อะเออคือแบบเปิดมาแต่เหมือนโกฮัง ultimate ที่ว่าโจมตีไปแล้วประมาณ 2-3 ครั้ง defense 200,000 กว่า 300,000 กว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีการ์ดมาให้อะนะฮะ คือถ้าแบบว่าเป็นแบบตั้งแต่เปิดมา defense 200,000 กว่า แต่อย่าลืมว่าเวลา 16 โจมตีมันถือขึ้น 50%ดังนั้นก็คืออาจจะขึ้นไป 300,000 กว่าได้เหมือนกัน แม่งเหมือนฮัง ultimate แต่ว่า stack ไปแล้วประมาณ 4-5 ทีอย่างเงี้ยเหรอเชี่ยเอาเรื่องนะ damage ก็ไม่น่าเกลียดนะผมบอกเลยนะ ไม่น่าเกลียดเลยสำหรับตัวละครสายแท้งขนาดนี้ โหดมากจริง ๆ บอกเลยนะครับ แต่มันบางทีมันก็ไม่ชัวร์ไงบางทีก็ไม่การ์ดอย่างเงี้ยนะไม่การ์ดก็จะซวยหน่อย defense 200,000 กว่าๆก็อาจจะต้องระวังนิดหน่อย บางด่านที่มันจริงจังมาก แต่ถ้าเป็นด่านธรรมดาถึงไม่ติดการ์ดก็น่าจะรับมือได้สบายอยู่มันเป็นด่านแบบเช่นด่านธรรมดาด่านอีเวนต์โดคังอีเวนต์ด่าน Infinite Dragon Ball History เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบพอรับมือได้ไหวถึงแม้ไม่ติดการ์ดก็ตามนะครับผม แต่ถ้าติดการ์ดเนี่ยบอกเลยว่า จะเป็นด่านยากขนาดไหนก็แล้วแต่ก็คือไม่น่าจะโดนแรงถึงขั้นแบบ300,000 400,000ไม่มีทางแน่นอนนะครับผมให้มากสุดประมาณ200,000 กว่าอะเช่นแบบพวกด่านโกคูหมัดมังกร GT อย่างเงี้ยอาจจะโดนถึงได้แต่ว่าปกติแล้วอ่ะ defense 200,000 300,000 กว่าแล้วมีการ์ดมาให้มันตีไม่เข้าอยู่แล้ว จริงๆ โอกาสตีเข้าแม่งน้อยนิดมากๆนะครับผม โหดจัดๆนะฮะนั่นแหละ ระเบิดรถถังรถถังตำนานมาแล้วนะผมเชื่อเลยว่า 16 นี่คืออาจจะเป็นตัวละครหลักๆในทีม Android นะ เพราะว่ามันแท้งแบบซูเปอร์แล้วคือควรมีในทีม Android ด้วยไงเออควรเล่นในทีม Android ด้วยดังนั้นคืออาจจะเป็นตัวละคร pick แรก ๆ เลยนะในการหยิบมาเข้าในทีม Android นะครับผมคิดว่าอย่างเงี้ยนะจริงๆ เป็นตัวละครหลักที่ต้องคิดหยิบมาเป็น pick แรก ๆ เลยก็ว่าได้นะเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยก็ว่าได้ผมบอกกันตรงนี้นะครับผมแม่งล็อกตำแหน่งกูอีกไอ้ทาเลสเวเนยไม่เป็นไร ได้อยู่ โอเค defense รอบนี้ก็203,000เช่นเดิมนะครับผมยืนคู่กับ 17 MP นี่คือ 200,000 กว่าแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีทางตกต่ำกว่าแสนกว่าอยู่แล้ว เพราะว่า 17 มัน support defense สูงมาก 60%เนี่ยโคตรสูงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า 17 MP ได้ EZA นะ โอ้โห ทีม Android น่าจะเก่งขึ้นเยอะมาก ๆ เลยนะ Damage 3 ล้าน 4นะฮะ combo ครับผม แล้วก็ Heal Flash ปิดท้ายไป3ล้าน critical มันก็แรงนะตี3ล้าน critical เนี่ยคือแบบ โอ้โห สุดยอดตัวละครจากทีม Android นะครับ ไม่มีทีมให้อยู่เยอะก็จริงนะครับ บังคับเล่นทีมเฉพาะก็จริง แต่ว่า ยอมรับเลยว่าเล่นจริงในทีมเฉพาะมันเก่งในทีมของมันเองจริง ๆ แล้วเก่งมากๆด้วยอ่ะ3ล้านกว่าๆอย่างนี้นะ แล้วยิ่งมันติดเบิ้ลมันยิ่งถึกมันยิ่งแรงเข้าไปอีกอ่ะ ถ้าคุณโชคดีคุณไปอัพเบิ้ลมาแล้วมันติดเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ความถึกนี่คือยิ่ง พุ่งทะยานแล้วก็ damage น่าขึ้นไปหลัก4ล้านกว่าก็ได้เหมือนกัน ใครจะไปรู้นะครับผม ถึงแม้ไม่ได้มี 17 MVP ก็จริงนะ แต่ว่าดูดิ defense ก็ยัง 200,000 เหมือนเดิม defense ยัง 200,000 เหมือนเดิมเลยฮะท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ย โอ้โห ถึกจัดๆเลยว่ะ ถึกจริงๆ ถึกมากๆ นะ ถึกมากๆ มา ลองให้16ได้ใช้หลอดโดกคังดีกว่านะฮะ แล้วคือ passive ATK บวกเต็มที่แล้วเนาะ ตรงนี้ damage ก็3ล้าน7นะครับ ประมาณนั้นแหละ ประมาณทำหลัก3ล้านได้เลยอะถ้าเกิดว่าเก็บ passive เต็มนะครับ ถ้ามีเบิ้ลเนี่ย4ล้านถึงแน่นอน เพราะตอนนี้มันตี damage 3ล้าน7แล้ว เกือบ4ล้านนะครับ ขาดแค่300,000เองนะครับผมก็จะ4ล้านแล้ว อยากให้มันติดเบิ้ลนะ จริงแล้วติดเบิ้ลหน่อยได้ไหมอะ จะได้โชว์ว่าเวลาติดเบิ้ลมันจะได้ damage เด้งไปขนาดไหนเหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันนะ เบิ้ลอีกเท่านี้ นั่นแหละเป็น4ล้านนั่นไงล่ะ โอ้โห เป็นไง แล้วมันอย่าลืมไม่ได้บวกแค่ ATK จากไม้ตาย มันบวก defense ด้วยนะฮะ บวก defense อีก 50% เมื่อกี้ defense ตั้งต้นมา 202,000 ตีรอบแรกเด้งขึ้น 50% 50% เป็นเด้งเป็น 200,000 กว่า เบิ้ลไม้ตายอีกทีนึงก็เด้งเป็น 300,000 กว่าเช่นกัน โอ้โห 300,000 defense ติดการ์ด ไม่ต้องคิดสภาพครับว่าจะถึกขนาดไหนนะฮะ ด่านแทบทุกด่านในเกมนี้คือไม่น่าจะตี 16 เข้าแน่นอน ด่านหลายๆด่านของทั้งเกมเนี้ยบอกเลยว่าไม่สามารถตีอะไรเขาได้นะครับ นอกจากด่านจริงจังเช่นด่านเวต้ารีเจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โกคู GT รีเจน นะครับผมนะอาจจะโดนแรงได้เช่นกัน นะฮะ แต่ก็ อย่าไปประมาทมากบางทีถ้าเกิดว่ามันดวงไม่ดีไม่ติดการ์ดให้นี่คือก็จบเหมือนกันนะ defense 300,000มาเจแบบมังกรตีเข้าให้อย่างเงี้ยไม่กาดขึ้นมานี่คือแม่งมีสิทธิ์แบบโดนมาที 200,000 300,000 เหมือนกันนะ ถ้ามันเปลี่ยนจากโอกาสในการกาดเป็นการ์ดนะ มันคือ the best ตัวละครสายแท้งเลยก็ว่าได้ ผมบอกเลย นะเสียดายมันเป็นโอกาสในการการ์ด high chance เท่าเดิมตอนไม่ได้ EZA เลย นะ ถ้ายิ่งเปลี่ยนจาก High Chance เป็น Great Chance ยิ่งดีเข้าไปใหญ่แต่เกมไม่ยอมเปลี่ยนอะไรให้เลยนะแต่ก็โอเคแหละ อย่างน้อยก็คือเป็นโอกาส 50% มันยังพอ วัดเหมือนกันได้ไงมันยังพอวัดใจได้โอกาสครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจากที่เราได้ลองมาก็ถือว่าติดง่ายอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ติดยากขนาดนั้นนะครับผม นั่นแหละก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ผมต้องขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ16 EZA สีเขียวตัวนี้ นะ อย่างที่ได้บอกไปหลายรอบนะครับมันคือตัวละครสุดยอด รถถัง สุดยอดตัวละครสายแท้งแห่งทีม Android ทีมเดียวเท่านั้นนะครับผมทีม Android จะขาดเขาไปไม่ได้ในตอนนี้นะฮะ นั้นถ้าคุณอยากให้ทีม Android มันมีตัวละครในสามารถในการแท้งแบบเต็มที่ได้อะเอาตัวนี้ลงไปเล่นเลยครับมันตอบโจทย์มากๆนะครับผมแต่ก็ย้ำว่า อย่าประมาทนะครับมันยังคงใช้ดวงเหมือนเดิมแล้วก็มันเก่งแค่ทีมเฉพาะนะครับผมข้อเสียคือเก่งทีมเฉพาะแต่เก่งมากๆในทีมมันเองนะครับผมถือว่าถูกใจวัยรุ่นมากๆนะครับอย่างน้อยผมชอบใจมากเลยมันโคตรถึกเลยแหละจริง นะนั่นแหละก็โอเคแล้วกันนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามยังไงผู้เล่นใหม่งงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามผมมาได้เดี๋ยวคอยตอบให้เสลอเสลอเหี้ย พูดเร็วเกิน <laughs> อยากจบคลิปไงจะคอยตอบให้เสมอนะครับผมนั่นแหละก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้นะครับ จากไปด้วยการโจมตีของ16แล้วกันนะโอเค3,900นะครับผม damage ไป bye bye เฮลฟัดบาบกิติคอนเอาดี ก่อนนั่นแหละนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว